สวัสดีครับวันนี้นะเรามาทดลองเล่นเกมนะเป็นตัว demo นะครับของ Resident Evil โฟร์ นะซึ่งชื่อ demo ว่า Chainsaw Demo เนาะซึ่งตัวเกมจะสนุกเร้าใจขนาดไหนเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่านะครับไปกันเลย
September thirtieth, nineteen ninety-eight. It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella. Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky. I was asked later to join a top-secret government program. Not that I had a choice. The training, punishing missions, nearly killed me. But at least I kept my mind off everything. If I could just forget what happened that night. The pain, even for a second. This time, it can be different. It has to.
Chapter หนึ่ง ก็เป็นเหมือน หก ปีหลังจากที่เหตุการณ์ Raccoon City เนาะ ลีออนก็ได้เข้าไปฝึกฝนนะ อ่า เป็นแบบหน่วยลับอะนะ หน่วย หน่วยพิเศษนะครับ ก็ไปฝึกฝนอะไรต่างๆมาเนาะ รอบนี้ เราน่าจะกลายเป็นสุดยอดตำรวจแล้ว อ่า แอล หนึ่ง L
How far could he have gone?
มาดูนะ แต่ภาพสวยมากเลยนะครับ โอ้กวาง กด O คลานต้องเข้าไปข้างในแน่นอนครับ แต่เราต้องสำรวจก่อนดูรอบๆบ้านก่อนนะครับ เข้าไปในบ้านเลยเหรอ <laughs> เข้าเลย เข้าเลย
Anyone home?
มีใครอยู่บ้านไหม อ่าไปทางไหนก่อนดีครับ เฮ้ย Judgment is night คืนแห่งการพิพากษาเนี่ย อู้มีหลายห้องจัง อ้าว มีคาซีนครับ
Uh, sorry to barge in like this. Busco a un policía. Vino aquí? This is not good.
แบบนี้ไม่ดีแน่ โอ้ อ๋อเขาไม่ให้เล็งด้วยนะฮะ เจอจระเข้ฟาดหางเข้าไปครับโอ้โหผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนักหน่วงครับ โอ้
Man, that stinks.
นายต้มอะไรกินเนี่ย แบบหนักมากครับเพราะฝึกฝนมาเนาะ โหลิงครับ แบบ เตะทีเดียวคอหักเลย โห มืดมืด ใต้ดินเหรอ มืดมากเลย
Hey. I read you. What's your situation? The hell's going on?
โอ้โห เกิดอะไรขึ้น ขากลับนี่แหละฮะ เรารู้แน่นอน
What was that?
นั่นอะไร เฮ้ย
No fucking way.
ไปไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ยิงไม่โดน นี่นะ เอาอีกแล้ว อืม
It just keeps getting worse.
อ๋อโอเค เขาให้เราโดนกัดครับ จริงๆไม่ใช่ว่าผมยิงพลาดนะ ผม ผมพลาดครับ ผมไม่เก่ง <laughs> เล่นบน พี เอส ห้า เนาะ จอยใช้จอยนะฮะ ตอนนี้ สามเหลี่ยม เปิด เปิดกล่องเนาะ อู้ น่าจะมีหลายคนแน่เลย ยาผมหมดแล้วด้วย อุ้ย ว่าแต่เราเตะยังไง เดี๋ยว เราต้องการ อันนี้ยิงได้ครับ เออเราต้อง ฆ่าให้หมด ลูกกระสุนเหลือห้าลูกนะครับ
Bruce, this is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
The president's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village.
Our intel was correct then. Well done.
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
Copy that. I'll see what I can find.
Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are... Gotta go. Talk later. I'll let myself out.
ฮือหือตาเขาแดงกล่ำเลยครับ ก็เมื่อกี้นะเราเจอหลักฐานว่า อ่าลูกประธานาธิบดีที่อยู่ที่หมู่บ้านนี้นะ ให้ตรวจสอบดูแล้วก็ ให้รีบเหมือนเรามาทำภารกิจพิเศษนะฮะเสียงอะไร อีกาครับ อันนี้ผมบาดเจ็บอยู่เหรอครับอุ้ยเลือดผมเต็มอยู่ เดี๋ยว ลีออน นายใช้มีด ใช้มีดยังไง เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผม เราใช้มีด ยังไงอะหรือเตะยังไง อ๋อ นี่ครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แอล หนึ่ง แอล สอง นะฮะ โอ้ ได้ยินเสียงคนครับ อยู่ในบ้านแน่เลย หุยโช มีเซฟครับทุกคน นี่ gunpowder ครับ เซฟไม่ได้ ผมได้ยินเสียงคนครับไปทั่วเลย อืม ของที่ผมไม่ได้เก็บนะครับ ต้องประหยัดลูกกระสุนนะครับ เกมนี้ ไหนอ่ะ อ๋อ ก็ว่าเสียงไกลไกลอ้อ
Damn it.
โถ่เอ้ย เฮ้ย โอ้ย คนที่นี่เป็นอะไรกันไปหมด อุ้ย อะไรร่วง เฮ้ย อ๋อ มีส่องกล้องส่องทางไกลด้วยฮะ เฮ้ย ตำรวจ นั้น โอ้โห เขาเผาครับ โอ้ชิต เผาทั้งเป็นครับ อืม เราน่าจะไปตรงๆไม่ได้ครับ งั้นต้องไปทางนี้แหละ โอ้ มียา สมุนไพรนะ ยังไงอ่ะ มีคนด้วยครับ เฮ้ย ถ้าเราเปิดหน้าจะไม่พอ มันมีสิบหกลูกเอง เจ้าไก่ เฮ้ย อ๋อ ถ้ามีสองคนเราขึ้นได้เหรอ เข้าไปในบ้านเลย โอ้ นายมีของ อ่า ปิดประตูด้วย เออ เดี๋ยวคนเห็น เฮ้ย โอ้ มีเงินด้วยนะ ก็น่าจะมีซื้อของครับงั้น อืม เราแอบฆ่าได้ไหมอ่ะ เฮ้ย ได้อ่ะ อ้าว แบบนั้นก็สนุกสิครับ เอาสายสเตลด้วย <laughs> เดี๋ยวนะ gunpowder นะฮะ ลองดูว่าเรา craft ไงโอ้ใช้ห้า ทุกคนเราจะทำการ stealth kill นะฮะ เราสายนั้นนี่ครับ คานเร็วได้ไหมคานเร็วไม่ได้นะฮะ เราวิ่งปั๊บเขาจะยืนทันที
Puedes correr, pero no te puedes esconder.
เขาพูดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
Sé que estás ahí.
คนจะเห็นไหมนะ อึ๊บ อ่า ไม่มีอะไร เอา <laughs> เขาเห็นครับ เฮ้ย พวกนายระวัง โอ้ปืนแน่นมากครับ นี่ ไม่จริง นี่ครับพี่เชนซอ อยู่ข้างหลังเราด้วยโอ้ย อ้าวคนนี้เขาติดเขาติดครับโอ้ยอย่างเยอะโอ้พี่เชนซอมาแล้วไม่ไม่ไม่ทุกคนทุกคนอย่าทำผมทุกคนอย่าทำผมครับโอ้มันเยอะไปไข่ไข่ไข่สีน้ำตาลทุกคนทุกคนอย่าผมขึ้นได้ไหมยิงยังไงให้หมดอ่ะเจ้าวัว ว้า อย่า เราต้องฆ่าเจ้าเลื่อย อืมอืม อืม เหมือนข้างหลังมี ตายแล้ว โอ้ยใจเย็นทุกคน ทุกคนใจเย็น เอา ไม่ อ๋อได้ มันก็ไม่มีทางออก โอ้เหลือหกลูก ไม่นายอย่าจับฉัน นายอย่าจับฉัน ไม่ เดี๋ยวครับผมจะทำยังไงครับ ทางตันครับ ไอ้ ผมว่าผมตายครับ ทุกคนถอย ไม่เจ้าเลื่อย หมดแล้วอ่ะ ลูกกระสุนผมหมดแล้วอ่ะ ครับได้ เอาไม่ใช่ต้องใช้อะไรอีกอันหนึ่งอ่ะสีฟ้า อีกกินยาก่อน นายจะให้เราสแลชไม่ได้ นี่ ได้แล้ว ได้มาอีกสิบลูก โอ้ชิต ชิตจริงๆแล้วตีออง อ้าว
Huh?
ฮะ
La campana.
หลักกำบ้านะ
Hay que obedecerla.
Él nos invoca. Tenemos que servir.
ดีอองนายไม่หลบเขาหน่อย
Lord Saddler Todopoderoso.
Where's everyone going? Bingo?
บิงเกิล ทุกคนไปไหนกันเนี่ย Resident Evil โฟร์ อ้าว แค่นี้ครับ ผมผมผมรอดมาได้ไงก็ไม่รู้เมื่อกี้ครับ แล้วก็ <laughs> แล้วก็อะไรอ่ะ อ๋อหมดแล้วนะฮะกับตัวแต่ว่าที่เล่นแล้วรู้สึกก็คือภาพมันสวยมากเลยนะฮะแล้วก็การยิงปืนมันแน่นมากเลยครับผมผมใช้จอยเล่นเนาะจอยไปห้าแล้วโหมันถีบแล้วก็แบบสั่นสนุกน่าสนุกตื่นเต้นมากแต่แต่ความเร็วในการวิ่งหรือการโยกตัวอะไรของเรายังยังทำไม่ได้นะผมก็ไม่รู้ว่าเตะตัวไหนด้วย แต่ว่าสนุกเลยรู้สึกโอ้โห มันถึงแบบ มันถึงอารมณ์เลยนะฮะผมว่าทำออกมาน่าจะสนุกน่าจะดีเดี๋ยวเรามาเจอกันเนาะกับเกมตัวเต็มแล้วกันนะ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยเดี๋ยวเราเล่นเกมกันเนาะ ก็สำหรับอ่าเกมนี้ก็หยุดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเรา รอกันหน่อยนะถึงวันจริงเดี๋ยวอาจ เล่นแน่นอนครับเพราะว่ามันสนุก พอรู้สึกได้ถึงความสนุกเลย ก็เราเจอกันใหม่นะในตัวเกมตัวเต็มเลยเราเจอ ก็สำหรับตอนนี้ก็สวัสดีนะครับ